ก็สวัสดีนะคะ มาพบกับช่องของนาคนะคะ นาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านนะคะ วันนี้นะคะนาคก็เอาหวยรัฐบาลไทยนะคะ อีกชุดหนึ่งนะคะ คือเป็นชุดล่างนะคะ คือมาลงแล้วนะคะเนาะ ก็คือชุดนี้จะเป็นชุดสรุปล่าง จับคู่สิบหน่วยแล้วก็สรุปทุกสูตรนะคะเนาะวันนี้ก็วันที่ยี่สิบสามแล้วนะคะเนาะ คือ อ่าบางทีบางครั้งหน้าก็อาจจะลงช้านิดนึงนะคะ แต่ก็จะพยายามลงให้ครบตามที่เคยลงนะคะเนาะถ้ายังไงเดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ประเทศ ไทยนะคะ เป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ ผิดกฎหมายนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะ อันนี้ของงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วนี่คือออกหนึ่งสี่นะคะเนาะอันนี้คือเป็น อ่าชุดสรุปสูตรล่างทุกสูตรนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะเนาะแล้วก็งวดนี้นะคะก็คือหนึ่ง เอ่อหนึ่งมิถุนายนนะคะ น่าจะใช่ใช่ไหมเอ่ย หนึ่งมิถุนา หกสี่นาคทำเสร็จแล้วนะคะ คือนาคจะไม่มาทำใต้กล้องนะคะนาคคิดว่ามัน มันจะกินเวลานานแล้วก็มันก็จะเสียเวลานะคะเนาะบางทีเพื่อนๆที่พี่อ่าที่เข้ามารับชมนะคะ ก็อาจจะไม่ อ่าไม่ชอบนะคะเนาะ นี่ค่ะนาคก็เลยทำออกมาแล้วก็เอามาวางไว้อย่างนี้แล้วก็อธิบายทีหลังนะคะเนาะแล้วก็อันนี้นะคะของงวดที่แล้วนะคะ ของงวดที่แล้วก็เข้าไปที่หลักหนึ่งนะคะ ก็คือหนึ่งสี่นะคะ อันนี้เด่นอันนี้รองนะคะ ก็คือตามนี้นะคะเนาะ แล้วก็ของงวดนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวนะคะ น่าจะตัดดับให้เลยนะคะ งวดนี้นะคะ เดี๋ยวนะ อันนี้คือ หนึ่งมิถุนายนนะคะ เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ อันนี้หนึ่งมิถุนายนนะคะ เดี๋ยวนาคจะตัดดับให้เลยนะคะ นาคจะเอาดับคู่สิบหน่วยล่างนะคะ ก็คือตัดเลยนะคะเนาะเพื่อเราไม่ต้องไปดูหลายคลิปนะคะ ก็คือคลิปนี้คลิปเดียว แล้วก็คือตามนี้เลย นาคจะเอาชุดนี้นะคะ มาตัดให้นะคะ นี่ค่ะ นาคจะเอาชุดนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วชุดนี้นะคะ มันเป็นดับสิบหน่วยล่างนะคะ เป็นดับคู่นะคะ แต่ต้องดูนะคะ คือหนึ่งปีหนึ่งปีในชุดนี้นะคะ มันจะหลุดอยู่ประมาณสามงวดนะคะ ต้นปีกลางปีปลายปี แล้วอันนี้ก็คือช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงกลางปีแล้วนะคะ ก็ต้องระวังนะคะเนาะแต่หน้าก็จะดับตามสูตรให้ก่อนนะคะเนาะถ้าเป็นเลขตัวไหนที่ว่าเราชอบในกรณีพิเศษนะคะ เราก็ตามไปได้นะคะเนาะก็อย่าเพิ่งไปดับ แต่นี้นาคจะดับตามสูตรให้ก่อนนะคะ นาคจะดับตามสูตรให้ก่อนนะคะ คือเอาชุดนี้นะคะมาตัดดับในนี้ให้นะคะเนาะว่ามันดับตัวไหนมั่งนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ศูนย์สี่มีไหมเอ่ย อันนี้นาคเด่นไปที่สองกับสามนะคะ รองเก้ากับแปดนะคะ เด่นไปที่สองกับสามรองเก้ากับแปดนะคะ อ่าศูนย์สี่ ศูนย์สี่ไม่มีศูนย์เก้ามีไหมเอ่ย อ่าศูนย์เก้ามีนะคะ หนึ่งสาม หนึ่งสามสามหนึ่งอ่ามี หนึ่งแปดมีไหมเอ่ยเนี่ยค่ะหนึ่งแปดมีนะคะ สองสอง สองเจ็ด สามหนึ่งหนึ่งสามไปแล้วสามหก สี่ศูนย์ สี่ห้าไม่มี ห้าเก้าอังห้าเก้าเก้าห้ามีนะคะ หกสามสามหกไปแล้วหกแปดนะคะหกแปดแปดหกเนี่ยค่ะ เจ็ดสองสองเจ็ดไปแล้วนะคะ แล้วก็เจ็ดเจ็ดไม่มีนะคะแปดหนึ่งแปดหนึ่ง หนึ่งแปดไปแล้วนะคะ แปดหกหกแปดไปแล้วนะคะเก้าศูนย์ศูนย์เก้าก็คือไปแล้วเก้าห้าห้าเก้าก็คือไปแล้ว ดูนะคะในล็อกหนึ่งนะคะในหนึ่งล็อกนะคะ หมายถึงว่า หลักเลขสูตรสองนะคะ หลักเลขสองในนี้นะคะหนึ่งชุดนี้ก็คือจะมีอยู่สิบนะคะ ตัดออกไปแล้วสองนะคะ ตัดออกไปแล้วสองก็จะเหลืออยู่แปดนะคะ ก็จะเหลืออยู่แปดนะคะเนาะแล้วก็หลักที่สามก็เหมือนกันนะคะ ตัดออกไปสองแล้วก็เหลืออยู่แปดนะคะ หลักสองนะคะก็คือตัดไปสองสองแล้วก็สองเจ็ดที่เหลือก็คืออยู่แปดหลักนะคะแปดชุด แล้วก็หลักสามเหมือนกันนะคะ ก็ตัดออกไปสองชุดก็เหลืออยู่แปดชุดนะคะ แล้วก็หลักเก้านะคะ ดูนะคะ หลักเก้า หลักเก้าก็ตัดเก้าห้ากับเก้าศูนย์นะคะ ออกไปสองชุดก็เหลืออยู่แปดชุดนะคะ แล้วก็หลักแปดเหมือนกันนะคะ หลักแปดก็ตัดออกไปสองชุดนะคะ ก็คือแปดหนึ่งแปดหกนะคะ สิบชุดตัดออกไปสองก็เหลือแปดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคืออันนี้ก็คือมันเป็นการการ ตัดตัวเลขนะคะ ตัดตัวเลขที่เอาชุดนี้มาใช้ตัดกับชุดนี้นะคะเนาะแต่มันก็ตัดได้แค่สองชุดนะคะ เหลืออยู่แปดชุดแล้วทำยังไงคะทำไมมันเหลือเยอะอ่าอันนี้คือปัญหา เดี๋ยวเราก็ไปดู เดี๋ยวเราก็ไปดูนะคะที่ชุดวัดใจนะคะ ชุดวัดใจเนี่ยจากแปดชุดนะคะจากแปดชุดมันจะเหลืออยู่ประมาณหกชุดนะคะ แล้วถ้าในหกชุดเนี้ยถ้ามันมีดับ ที่มันมีดับคู่นะคะหมายถึงว่าดับดับชุดนี้นะคะเดี๋ยวหน้าขออนุญาตให้มันมองเห็นชัดๆนะคะ ถ้ามันมีดับนะคะในหกในหกชุดนะคะเราก็เอาดับในเนี้ยไปดับถ้ามันดับได้อีกสองนะคะจากหกมันก็จะเหลือสี่มันจะบีบลงเรื่อยๆนะคะถ้าเป็นสูตรของหน้านะคะนาคิดว่าถ้าสูตรมันเดินดีนาก็คิดว่าทุกอย่างมันน่าจะอยู่ที่ชุดวัดใจเนาะ คือตามนั้นนะคะ ถ้าสูตรมันเดินดีทุกอย่างมันน่าจะอยู่ที่ชุดวัดใจเดี๋ยวนาจะให้ดูก่อนนะคะชุดวัดใจงวดที่แล้ว ชุดวัดใจงวดที่แล้วนะคะคือมันหลักเลขอะถามว่ามันเข้าไหมหลักเลขมันเข้านะคะแต่นาคหยิบตัว เด่นขึ้นผิดนะคะนาคไม่ได้เอาเอาชุด ชุดชุดตรงนี้ไปใช้นะคะเนาะ อ่าแต่วันนี้งวดนี้นะคะแต่วันนี้งวดนี้นะคะนาคจะเอา เล่มนี้นะคะคือไปใช้ที่ชุดวัดใจนะคะเนาะนาคจะเอาเลขเด่นชุดนี้นะคะคือไปใช้ที่ชุดวัดใจ ถ้าเลขมันไม่หลุดนะคะมันก็คือจะอยู่ตามตามที่นาคทำล็อกขึ้นมาเลยตามตามที่นาคทำล็อกนี้ขึ้นมาเลยนะคะนับดูนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก จากหกหางนะคะจากหกหางถ้าเราตัดออกไปแล้วนะคะมันจะเหลืออยู่แค่สี่หาง จากแปดหางนะคะเอาจากสิบแล้วกันอาจากสิบอันนี้ตัดออกสองก็เหลืออยู่แปด แล้วก็จากแปดนะคะเรามาลงชุดวัดใจมันก็จะเหลืออยู่แค่หกชุด จากหกชุดเราตัดออกไปอีกสองมันจะเหลืออยู่แค่สี่ชุดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคืองวดนี้นะคะนาคจะเอา เอาเด่นชุดนี้นะคะก็คือมาใช้กับชุดวัดใจนะคะแต่ชุดวัดใจชุดนี้นะคะคือนาคยังไม่ได้ทำลงนะแต่อันนี้คือเอานาคเอาของงวดที่แล้วนะคะคือมามาให้ได้ชมนะคะเพราะว่า เด่นนาคเอาขึ้นผิดนะคะเนาะถ้านาคเอาเด่นขึ้นผิดนะคะแล้วนาคมาตัดในลักษณะอย่างนี้คือทุกอย่างมันคือผิดหมดเลยนะคะนาคบอกไว้ก่อนนะสูตรของนาคคือถ้าเราเอาตัวขึ้นมาจับผิดทุกอย่างมันคือจะผิดหมดเลยแต่ถามว่าในล็อกชุดวัดใจเนี่ยถ้าสูตรของเขามันเดินดีนะคะหลักเลขตัวเลขคือมันจะอยู่อยู่ในนี้ก็คืองวดที่แล้วก็คือหนึ่งสี่เนี่ยค่ะก็มีเนาะแต่นาคเอาหลักตรงนี้ขึ้นผิดนะคะเนาะเพื่อนๆพี่ๆก็ดูนะคะแต่คืองวดนี้นะคะนาคจะเอาเด่นเอาเด่นชุดนี้นะคะมาใช้กับชุดวัดใจนะคะคือวัดกันไปเลย เข้าก็คือเข้านะคะ หลุดก็คือหลุดทุกอย่างว่ากันไปตามสูตรนะคะ ทุกอย่างว่ากันไปตามสูตรเนาะนี่ค่ะ วันนี้ก็คือนาคก็เอาเอาอ่า สรุปเด่นนะคะ นาคเดี๋ยวนะคะนาคขอถอดแบตก่อนคือมันร้อนมากนะคะ โทรศัพท์นาคเสียบแบตไว้นะ เนี่ยเตือนขึ้นแล้ว คือนาคจะทำงานใช้งานอยู่ตลอดนะคะ ถ้าเป็นเครื่องนี้นะคะเนาะ คือไม่ว่างเลยนะคะ หลังจากอัดคลิปวิดีโออ่าสูตรหวยของรัฐบาลไทยเสร็จนาคก็เอาสินค้าที่ร้านก็ขึ้นมา อ่าทำคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็ เอาลงในช่อง ช่องช่องนี้นะคะ ก็คือช่องนาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านนะคะนาคก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ติดตามด้วยนะคะ คือในช่องของนาคนะคะ คือนาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านเนี่ยคือนาคก็เอาสินค้าที่ร้านลงนะคะเนาะแล้วก็จะมีพระเครื่องนะคะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆเห็นแล้วนะคะ หรือชอบหรือยังไงก็คือ อ่าถ้าจะสั่งนะคะก็คือเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนะคะนาคจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ ใต้คลิปทุกคลิปนะคะเนาะใต้คลิปทุกคลิปนะคะ ไม่ว่าแม้แต่คลิปอ่าหวยรัฐบาลไทยหวยฮานอยหวยลาวหรือเป็นสินค้าที่ร้านนาคหรือพระเครื่องนาคจะติดอ่าเบอร์โทรศัพท์ไว้ทุกคลิปนะคะเนาะถ้ายังไงนะคะก็คลิปนี้นะคะนาคก็ มาสรุปล่างอ่าจับคู่สิบหน่วยล่างนะคะ ก็คือให้ดูแล้ว แล้วก็ชุดวัดใจนี้ก็คือมาตัดแล้วนะคะ แล้วก็ อันนี้คือสรุปทุกสูตรของล่างนี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวชุดวัดใจนะคะ เดี๋ยวชุดวัดใจนาคจะลงแยกนะคะ เพราะว่านาคยังไม่ได้ทำนะ แต่ที่นาคเอามาให้ดูคืองวดที่แล้วนะคะ เนี่ย งวดที่แล้วนาคเอาล็อกขึ้นผิดนะคะ มันก็เลยไม่เข้านะคะ แต่ในล็อกของเขาคือถ้าเราเอาล็อก ขึ้นถูกตัวเลขขึ้นถูกทุกอย่างมันก็อยู่ในนี้แหละค่ะเนาะแต่เดี๋ยวงวดนี้นาคทำแยกนะคะเนาะนี่ค่ะ อันนี้ก็คือตามนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆก็ดูแล้วก็พิจารณานะคะนาคก็ฝากเพจฝากเพจ แล้วก็ในเพจนะคะ แล้วก็ในเฟซของนาคก็เป็นสินค้าที่ร้านลงและช่อง YouTube ก็มีอ่าเป็นพระเครื่องแล้วก็อ่าผลิตภัณฑ์สินค้าที่ร้านนาคนะคะ ก็หมายถึงว่า อ่า สินค้าที่ร้านนาคเนี่ยนะคะเนาะใช่นาคก็จะทำคลิปลงให้เพื่อนๆพี่ๆดูเรื่อยๆนะคะเนาะถ้ายังไงก็กดติดตามนาคด้วยนะคะเนาะคือบางทีบางครั้งนะคะนาคเป็นคนที่พูดเร็วนะคะ ก็อาจจะชัดมั่งไม่ชัดมั่งนะคะ เพราะนาคเป็นคนที่แบบ ตรงๆแล้วก็เป็นคนที่ฉะฉานกับชีวิตมากนะคะเนาะคือนาคเป็นคนที่แบบว่า ไม่ลอกแลกอะคือถ้าทำสิ่งไหนแล้วคือนาคจะตั้งใจมากๆค่ะนาคจะตั้งใจมากๆนะคะ แม้แต่ตัวเลขถามว่าตั้งใจไหมคือก็ตั้งใจนะคะนาคเป็นคนที่ชอบตัวเลขมาก ใช่แต่ทุกอย่างก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะเพื่อนๆพี่ๆทุกอย่างก็ว่ากันไปตามสูตรถ้าสูตรมันเดินดีนาคก็เชื่อเหลือเกินนะคะว่าหลักเลขมันจะต้องประมาณนี้แต่ทุกอย่างถามว่าอยู่ในใจมีไหมมีค่ะแต่เดี๋ยวรอที่ว่าให้นาคสรุปหมดทุกสูตรก่อน ถ้าว่างนะคะเดี๋ยวนาคจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งเนาะแต่ก็คืออ่าไม่เป็นไรก็คือวันนี้นาคก็เอามาลงให้ดูประมาณนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆพี่ๆก็ดูนะคะว่าชอบไหมในสิ่งที่อ่าเด่นที่นาคเอาขึ้นไปนะคะเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วคือนาคก็ทำได้แค่นี้นะคะจริงๆแล้วถามว่าหลักเลขอ่ะมันเอาขึ้นมาเนี่ย คือมันเอาขึ้นยากมันไม่ยากนะคะแต่การตัดสินใจมันยาก เพราะว่ามันมีหลายสูตรใช่แต่สูตรที่นาคทำเนี่ยคือมันก็เป็นหลักเลขแค่สองตัว แต่ถ้าบนอ่ะมันง่ายไอ้แต่ถ้าล่างอ่ะมันง่ายแต่บนเนี่ยมันยากยากตรงที่ว่าถ้ามันไม่ใช่สิบหน่วยแล้วเราเอามาจับอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะคะเนาะนอกจากว่าวิ่งแล้วก็จับสามตัวโต๊ดพร้อมเบิ้ลหามแล้วเพื่อนๆพี่ๆนะคะที่เช่าบูชา อ่าชุดนี้ของนาคไปนะคะเนาะ ก็มีพี่ท่านหนึ่งนะคะก็คือคอมเมนต์มาหรือไลน์เข้ามานะคะท่านแกบอกว่า อ่ายังดูไม่เข้าใจอ่าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว คือเปิดดูตามหลักเลขได้เลยนะคะเปิดดูตามหลักเลขในในชุดสามตัวโต๊ดพร้อมเบิ้ลหามได้เลยเนาะเพราะว่า อ่าในหนึ่งชุดจะมีอยู่สามสิบหกหางนะคะนาคก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆนะคะที่เช่าบูชาไปนะคะเนาะ ยังไงก็คือชั่วลูกชั่วหลานนะคะถ้าหวยรัฐบาลไทยหรือหวยไหนๆไม่เลิกนะคะคือมันใช้ได้ตลอดกาลนะคะเนาะถามว่าจริงๆแล้วนะคะก็คือ จะว่ายังไงดีนาคก็คือบางทีก็อธิบายได้บางทีมันก็อธิบายยากนะคะนาคก็อาจจะพูด ติดติดขัดขัดหรือ วกไปเวียนมานะคะก็มีเพื่อนๆพี่ๆนะคะก็คือคอมเมนต์มานะคะว่านาคพูดวกไปเวียนมาคือจริงๆแล้วคือ นาคก็ไม่รู้นะคะคือนาคก็พูดอย่างนี้เนาะ <laughs> แต่เพื่อนๆพี่ๆดูก็อย่าไปเครียดนะคะใช่ถึงนาคจะพูดวกไปเวียนมาก็อย่าไปเครียดนะคะเนาะคือจริงๆแล้วอ่ะคือ คือตัวเลขอ่ะมันมันมันก็เหมือนกับการที่นาคคิดเงินในร้านแต่ละวันนะคะเนาะนาคก็คิดว่ามัน มันไม่รู้อ่ะนาคจะเป็นคนที่ดูแบบง่ายๆนะคะใช่แล้วก็ไม่ซีเรียสเพื่อนๆพี่ๆก็อย่าไปเคร่งเครียดนะคะเนาะคือแบบสบายๆนะคะบางคนก็อินมากพออินมากเสร็จอ่ะ เวลาเลขมันไม่เข้าตามล็อกเนี้ย ก็อินอย่างงู้นอินอย่างนี้ก็คือไม่ใช่นะคะเนาะคือเราก็ต้องเปิดใจเป็นกว้างๆนะคะถ้าเราชอบในหลักเลข ถามว่าตั้งแต่นาคทำอ่าสูตรหวยมาถามว่าได้อะไรไหม คือเยอะแยะมากมายค่ะ ถ้าให้อธิบายนะคะ คือ จะกี่วันนะมันถึงจะจบ คือไม่จบนะคะเนาะ เพราะว่า คือตัวเลขอะมันจะบ่งบอกแล้วก็สอนเราหลายๆอย่างนะคะเนาะ คือทุกอย่างก็คือให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมให้มีสติทุกครั้งนะคะ อะไรเราอย่าไปหนักเกินแล้วเราก็ คือต้องฟังหูไว้หูนะคะ เราอย่าไปหูเบา เราต้องพิจารณาด้วยตัวของเราด้วย เวลานาคลงลงอย่างเงี้ยใช่ แต่บางทีบางครั้งนะคะ เวลานาคอธิบายนาคก็อาจจะใช้คำที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนาคก็ขอโทษขออภัยนะคะ คือ คือความเข้าใจนาคคือเข้าใจประมาณนี้ และอีกอย่างหนึ่งคือนาคเป็นคนที่พูดเร็วนะคะ นาคเป็นคนที่ฉะฉาน เวลานาคค้าขายเหมือนกัน นาคจะเป็นคนที่อธิบายแบบ โป๊ะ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 ไปเลย ใช่ คือลูกค้าฟังครั้งเดียวคือจบ แล้วก็เข้าใจแบบง่ายๆ น่าจะเป็นคนลักษณะอย่างนั้นนะคะ คือ คือจะไม่เป็นคนแบบลิกล็อกอะคือแบบเป็นตรงๆไปเลย แล้วก็โป๊ะโป๊ะไปเลย แล้วก็พูดแบบ คือแบบ คือถ้าเป็นคนแถวนี้นะคะ คือจริงๆแล้วเขาก็จะรู้ว่านาคเป็นคนนิสัยแบบไหน เพราะว่านาคเป็นคนที่แบบว่าพูดอะไรตรงๆนะคะ แล้วก็แบบตรงๆ คือบางทีบางครั้งนาคก็เข้าใจว่าอันไหนมันตรงไม่ได้ ก็คือ อันไหนที่ตรงไม่ได้นาคก็ตรงนะคะ คือนาคจะดันของนาคอยู่อย่างนั้นคือมันไม่ถูกเราก็ต้องบอกว่ามันไม่ถูกนะคะ เหมือนตัวเลขอย่างเงี้ยแหละ แล้วเราจะไปบอกว่ามันถูกได้ยังไง มันก็ไม่ใช่นะคะ ใช่ เราต้องเอาหลักความเป็นจริงพูดกัน และอีกอย่างหนึ่งนะคะ <laughs> ไม่ขายฝันนะคะ <laughs> อันนี้พูดจากใจจริงนะคะ ไม่ขายฝันค่ะ ไม่ขายฝันนะคะ ใช่ นาคจะเป็นคนที่ พูดไม่ได้ให้ความหวังกับใครทั้งนั้นนะคะเนาะ เพราะว่าที่ช่องของนาคนะคะทำสูตรหวยก็จริง แต่ นาคจะพูดบอกเพื่อนๆพี่อยู่เสมอนะคะ คือทุกอย่างใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เพื่อนๆพี่ต้องตรึกตรองนะคะเนาะ คือเราต้องเอาหลักความเป็นจริงพูดกันนะคะ นาคไม่ใช่เป็นคนขายฝันนะคะ ใช่ แต่ทุกอย่างก็ให้เอาหลักความเป็นจริงแล้วก็เอาใจใส่นะคะ เอาใจเนี่ยใส่ไปทุกคลิป เวลานาคพูดเนี่ยนาคจะชอบเอาใจใส่ไปทุกคลิปทุกคลิปทุกคลิป ใช่ เพราะว่านาคเป็นคนที่แบบว่าตรงๆ แล้วก็โป๊ะโป๊ะไปเลย นาคไม่ชอบอ้อมค้อมนะคะ คือทุกอย่างเวลาเลขออกถูกก็คือถูก ผิดก็คือผิด เข้าก็คือเข้า หลุดก็คือหลุด จะไม่มีการมาพูดแก้ตัวทั้งนั้นนะคะ คือทุกอย่างว่ากันไปตามสูตร เปิดใจกว้างๆนะคะ แล้วก็ ดูแล้วก็พิจารณาไปพร้อมๆกันกับนาคนะคะ นาคก็ขอให้เพื่อนๆพี่โชคดีนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไง เดี๋ยวนาคจะมาทำชุดวัดใจให้ได้รับชมกันเร็วๆนะคะเนาะ นาคคิดว่ามันน่าจะอยู่ที่ชุดวัดใจนั่นแหละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นว่าเราจะเอาหลักเลขขึ้นถูกหรือเปล่าเนาะ ใช่ แต่นาคก็ทำตามสูตรนะคะเนาะ แต่ถามว่าสิ่งที่ได้มาเนี่ย กับตัวเลขเนี่ยมันมากไหมคือมีพี่ท่านหนึ่งนะคะ ถามนาค นาคก็อยากจะตอบให้เหลือเกินนะคะ คือจริงๆแล้วน่ะ อ่าพี่เขาก็ไม่รู้นะคะ นาคก็คือไม่รู้ว่าพี่เขาเป็นใคร และพี่เขาก็ไม่รู้ว่านาคเป็นใครเหมือนกันนะคะเนาะเพราะฉะนั้นแล้วคือ อ่า คือความคิดมันห้ามกันไม่ได้นะคะ แต่นาคก็อยากให้เพื่อนๆที่พี่เปิดใจให้กว้างๆนะคะ แล้วถ้ามีโอกาสนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะเนาะนาคก็อยากจะเล่าให้ฟังเหมือนกันนะคะว่า ถามว่านาคได้อะไรมาจากตัวเลข คือเยอะแยะมากมายค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ว่า อ่าจะมาพูดทีหลังก็คือไม่ใช่นะคะเนาะคือนาคเป็นคนที่แบบว่าชอบวัดใจนะคะ ตัวเลขบางตัวบาง อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ บางตัวที่มันชอบแบบนาคชอบเนี่ยนาคชอบอยู่ในใจลึกๆอ่ะบางทีนาคก็ไม่กล้าที่จะพูดนะคะ คือคือนาคก็ปล่อยไปตามตามสูตรนะคะเนาะคืออันเนี้ยนาคก็ปล่อยไปตามสูตรอย่างงวดที่แล้วนะคะ คือใจลึกๆอ่ะมันก็รู้ทั้งรู้นะคะ แต่บางทีมันก็ คือมันต้องปล่อยให้มันเป็นตามสูตร ไม่ใช่ว่าหวยออกแล้วนาคจะมาพูดนะคะ บางทีบางครั้งนาคอยากจะพูดแทบตายนะคะ แต่คือถ้าพูดไปแล้วมันก็ค้านกับสูตรไงคะ เพื่อนๆพี่เข้าใจไหมคือคือเวลานาคพูดไปอ่ะมันก็จะค้านกับสูตร มันจะค้านกับสูตรที่นาคทำขึ้นมาเลยเนาะ แต่จริงๆนะถามว่าเลขในใจคือมันมีไหมคือมันก็มีค่ะ อันเนี้ยถามว่ามีในใจไหมคือมี แต่ทีเนี้ยว่าวันไอ้งวดเนี้ยงวดวันที่หนึ่งธันไอ้หนึ่งมิถุนาเนี่ยนาคจะเอาชุดนี้เลย เอาไปทำเป็น เอาไปขึ้นเป็นชุดวัดใจ เดี๋ยวก็มาติดตามกันนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงคลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนาคก็จะทำชุดวัดใจแล้วก็เดี๋ยวจะเอาขึ้นให้ดูเลยนะคะ ลงในคลิปให้ดูเลยเนาะใช่ว่ามันจะออกมาในลักษณะยังไงนาคก็ยังไม่ได้ทำดูเลยนะคะ เพราะว่านาคก็ยังทำนู่นนี่นั่นนะคะเนาะถ้ายังไงก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวนาคจะเคลียร์ อ่าหลักเลขล่างให้เสร็จนะคะ ก็จะลงต่อจากคลิปนี้แหละทำเสร็จแล้วนาคก็จะลงเลย ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมค่ะฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นแรงใจนะคะ บางทีบางครั้งอันไหนที่นาคพูดไม่ถูกใจ หรือไม่เข้าหูใครนาคก็กราบงามๆขอโทษขออภัยนะคะ คือนาคเป็นคนที่แบบว่าตรงๆ แล้วนาคเป็นคนที่พูดแบบฉะฉานนะคะ คือนาคจะไม่ค่อยอ้อมค้อมตรงอย่างเดียวค่ะนาคนาคจะเป็นคนที่แบบว่า คือ ถ้าถ้าสมัยตอนที่ว่าหลวงปู่ท่านท่านอยู่นะคะ ที่หลวงปู่ที่บ้านนาคอยู่นะคะ ท่านจะเรียกว่า ไอ้นาคา ไอ้ เขาเขาเรียกว่าฝานฝานผ่าซากพูดพูดแบบว่าฝานผ่าซากอย่างเงี้ยใช่หลวงปู่ท่านจะ อย่างนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือใจเต็มร้อยค่ะใช่นาคเป็นคนที่แบบว่าจริงๆแล้วคือไม่ไม่ไม่อะไรนะคะนาคจะเป็นคนที่ชอบชอบอยู่กับร้าน แล้วจะไม่ค่อยได้รู้จักใครเยอะแยะใช่คือนาคมีงานเยอะนะคะที่นาคไม่ได้รู้จักคนเนี่ยคือ งานนาคอะเยอะไหนจะงานอยู่บ้านไหนจะงานอยู่ร้านคือทุกอย่างคือนาคทำเองหมดไหนจะวิ่งขึ้นส่งของ คือไม่มีใครช่วยนะคะคือนาคคนเดียวเนาะแต่ถามว่า ในสิ่งที่นาคทำอ่ะคือมันมันได้รับทุกวันนะคะเนาะใช่บางทีนาคก็อยากจะส่งต่อให้เพื่อนๆพี่ๆนะคะบางทีบางครั้งนะคะตัวเลขอ่ะนาคก็คือในใจมันมีแต่เวลาคิดคำนวณออกมาจากสูตรเนี่ยมันก็ไม่ตรงกันอ่ะแต่นาคจะพูดไปมันก็ค้านค้านกันกับสูตรนะคะเพราะฉะนั้นก็คือมันก็ คือมันก็ทั้งมีเหตุแล้วก็มีผลนะคะแต่ทุกอย่างนาคขอว่ากันไปตามสูตรดีกว่านะคะเนาะใช่ <laughs> เพื่อเพื่อหลักหลักมันจะไม่ค้านกันเนาะนาคจะไม่เอาอะไรมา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 เกี่ยวนะคะคือนาคขอขอว่ากันไปตามสูตรนะคะแต่ในใจลึกๆก็ขอเป็นในใจลึกๆดีกว่านะคะเนาะใช่ตัวไหนที่เราชอบอย่างเงี้ย เนาะถ้าอันไหนพูดได้นาคก็จะพูดบอกนะคะเนาะใช่แต่บางทีบางครั้งนาคก็กลัวไม่ถูกใจเพื่อนๆพี่ๆนะคะคือคนเรามันต่างความคิดนะคะแต่จริงๆแล้วนาคเป็นแม่ค้าแต่นาค คือเป็นคนที่แบบตรงๆนะคะเนาะแล้วก็คือจะไม่ค่อยอ้อมค้อมคือนาคตรงอย่างเดียว นาคเป็นคนที่แบบฉะฉานกับชีวิตนะคะเนาะ สิ่งที่ได้มาก็เกินคาดนะคะสิ่งที่ได้มาก็เกินคาดและอีกอย่างหนึ่งคือ คือเราต้องแบบว่าไม่โกหกนะคะคือคือนาคจะจะตรงเนี้ยคือนาคจะเป็นคนที่แบบว่า รักษาคำพูดรักษาสัจจะมากคือตรงก็คือตรงไปเลย น่าจะเป็นคนลักษณะอย่างนั้นนะคะเนาะก็ให้เพื่อนๆพี่ๆก็โชคดีนะคะก็คือวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะถ้ายังไงเดี๋ยวชุดวัดใจนาคก็จะรีบทำลงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ ลำพึงลำพันก็นานพอสมควรแล้วนะคะ <laughs> ถ้ายังไงนะคะก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะหลักเลขเด่นนะคะคือสองกับสามนะคะแต่ถามว่าสองตัวนี้นาคชอบอะไรคือมีมีชอบอยู่ในใจแล้วนะคะแต่นาคขอไปไปพูดอ่าในคลิปวัดใจนะคะเนาะว่ามัน ถ้าทำคลิปวัดใจออกมาแล้วสูตรวัดใจอ่ะคือมันจะตรงกับล็อกที่นาคนาค ตัวเลขที่นาคมีอยู่ในใจไหมเนาะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะก็สวัสดีนะคะ